ชีวิตสมัยนี้นะมี ความสะดวกสบายมากขึ้น เพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่ว่า ความจริงมันก็มีอยู่ว่าเนี่ยมัน ไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆฟรีๆนะ ได้อย่างหนึ่งก็เสียอีกอย่างหนึ่งหรืออาจจะเสียสองอย่าง นะเช่นได้ความสะดวกสบายมาก็อาจจะต้อง เสียอะไรบางอย่างไป ยกตัวอย่างง่ายๆ <coughs> ถุงพลาสติกเนี่ยหรือหีบห่อเนี่ย นี่มันทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นนะ เราจะไปซื้ออะไร นะ ก็มีถุงพลาสติกหรือหีบห่อ ทำให้เราเนี่ยสามารถจะ ขนหรือพาอาหารอะไรต่างๆ ไปกินในที่ไกลๆได้ แต่ว่า สิ่งที่ตามมาคือ เราต้องรู้จัก จัดการกับขยะที่มันตามมาด้วย ไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่เรา ใช้ใบตองนะ ใบตองนี่มันไม่สะดวกสบายเท่ากับ ถุงพลาสติกหรือหีบห่อ ต่างๆสมัยนี้ แต่ว่าพอใช้เสร็จเราก็ทิ้งได้เลยนะ ทิ้งหน้าบ้านก็ได้ทิ้งข้างทางก็ได้เพราะว่า มันย่อยสลายได้ง่าย แล้วมันก็กลมกลืนกับธรรมชาติแวดล้อม แต่ถุงพลาสติกเนี่ยหรือหีบห่อเช่นกล่องใส่น้ำผลไม้ เราใช้เสร็จเนี่ย จะทิ้งเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ แต่ว่าคนทุกวันนี้จำนวนมากก็ยังทำเหมือนเดิมนะสมัยที่เรายังใช้ใบตองอยู่ ก็คือโยนถุงพลาสติกทิ้งข้างทางหรือบางทีก็หน้าบ้าน หน้าบ้านของ ชาวบ้านจำนวนมากนี่หรือว่าแม้กระทั่งในตัวบ้านเองเนี่ย มีถุงพลาสติกมีกล่อง นมกล่องน้ำผลไม้ ที่บี้แบนนี่ อยู่เยอะแยะเลย ซึ่งที่จริงเนี่ยมันไม่ถูกนะมันก็ต้อง เสียเวลาหรือให้เวลาในการจัดการกับขยะเหล่านี้ เช่นเอาไปทิ้งในถังขยะหรือไม่ก็ จัดการ เผาทำลาย ซึ่งก็ อาจจะมีปัญหาตามมาอีกมากมายนะว่า มันเกิด แก๊สนะเกิดควันพิษนะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเสียไปนะจาก เมื่อเราได้รับความสะดวกสบาย แต่ถ้าเราไม่คำนึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมาขยะมากมาย หรือว่าเกิดความสกปรก ไม่ใช่แค่ ถุงพลาสติกอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็ด้วยเหมือนกันนะเช่นรถยนต์เนี่ยนะ รถยนต์นี่มันก็นำความสะดวกสบายมาให้เรา ไปไหนมาไหนได้คล่อง แต่สิ่งที่เราต้องเสียไปคือเสียเงินนะ เสียเงินซื้อน้ำมัน เสียเงินในการซ่อมเสียเงินในการทำนุบำรุง แต่บางคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่เสียหรอกเพราะว่าได้ฟรี พ่อแม่ซื้อให้ หรือว่าบริษัทจัดหาให้ เงินไม่เสียก็จริงแต่อาจจะเสียเวลานะเสียเวลาในการดูแลรักษามัน อย่างน้อยก็ต้องเช็ดถูให้มันสะอาดเป็นเงางาม ไม่ให้เป็นที่อับอายนะของเจ้าของหรือคนขับเวลา ใช้มัน ขับขี่ไปตามที่ต่างๆ ยังไม่นับว่าเสียเวลาในการทำงานหาเงินเพื่อที่จะมา ซื้อน้ำมันให้มันหรือว่าซื้ออะไร หรือว่าซื้อประกันให้กับมัน นะ และไหนต้องจัดหาที่จอดรถให้ <laughs> เดี๋ยวนี้ มีรถ <coughs> แต่ไม่มีที่จอดรถก็ กลายเป็นปัญหา คนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้หลายคนนี่เขาเลิกซื้อรถแล้ว เพราะว่าหาที่จอดรถยาก หรือถ้าจะมีก็ต้องยอมเสียเวลานะหาที่จอดรถ และนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะ แต่ก่อนขี่รถจักรยานหรือเดินเอาเนี่ยไม่ต้องระมัดระวังก็ได้ใจลอยก็ได้ นะแต่พอได้รถขับรถ มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะมันต้องระมัดระวัง เพราะถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าไม่ชนคนตายหรือบาดเจ็บก็ตัวเองก็อาจจะเดือดร้อน นะ เพราะความขาดสติ โทรศัพท์มือถือก็เหมือนกันนะโทรศัพท์มือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้มันทำความสะดวกสบายให้กับเรามากมายนะ แต่ก็อย่างที่ว่านะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆแม้จะเป็นโทรศัพท์มือถือที่พ่อแม่ซื้อให้ หรือ iPad นะ ที่ได้จากพ่อแม่นะแต่ก็ต้อง เสียเงินนะ ซื้อ ซื้อเวลา นะซื้อค่าชั่วโมง นะซื้อเน็ต หรือถึงไม่เสียเวลาซื้อพวกนี้นะ มันไม่ถึงแม้จะไม่เสียเงินซื้อพวกนี้ก็เสียเวลาเสียเวลา กับการใช้ นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะคนเสียเวลาไปกับ พวกโทรศัพท์มือถือนี่วันละหลายชั่วโมงโดยที่ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ยังต้องมีความระมัดระวังด้วยต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น เพราะว่าทำไมระมัดระวังใช้โทรศัพท์มือถือใช้โซเชียลมีเดีย หากห้ามใจไม่ทัน นะเขียนคอมเมนต์ด่าคนโน้น หรือว่าโพสต์ข้อความ นะด่าคนนั้น ก็เกิดเรื่องตามมานะ หลายคนก็เดือดเรือนเดือดเนื้อร้อนใจก็เพราะ ความไม่ระมัดระวัง หรือถึงแม้จะไม่ทำอะไรเลยแต่กดสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็โดน พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือว่ามิจฉาชีพนี่หลอกเอาเงินไป แค่กดลิงก์ นะ แค่ครั้งเดียวนี่ก็อาจจะสูญเงินไป หมดบัญชีเลยก็ได้ นะมันต้อง มีความระมัดระวังมากขึ้นกว่าสมัยก่อนสมัยที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ และเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ เสียเงินเสียเวลาแล้วต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะ เดี๋ยวนี้เขาพบว่ามันเสียอารมณ์ด้วย นะเสียอารมณ์ หงุดหงิดมากขึ้นหรือว่า มีปัญหาทางอารมณ์มากขึ้น อย่างเขาพบว่าเนี่ยคนที่ใช้โซเชียลมีเดียผ่านโทรศัพท์มือถือนี่ จะคุมอารมณ์ได้ยากขึ้น นะ จะมีการตอบสนองต่อ คำพูด หรือว่า ผัสสะรอบตัว ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นทางโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะ มันจะมีปฏิกิริยาต่อสิ่งรอบตัวมากเร็วขึ้น พูดง่ายๆคือขาดสตินั่นเอง วู่วามผุนผันมากขึ้น นะ ยังไม่นับประเภทว่า ซึมเศร้ามากขึ้นเพราะว่าเห็นคนเขา เห็นคนอื่นเขามีความสุขมากกว่าเรา นะเขาโพสต์ข้อความโพสต์ภาพที่ ทำให้เรารู้สึกด้อยว่าโอ้ยทำไมเขามีความสุขอย่างนี้แต่เราทำไม ไม่มีอย่างเขาไม่สนุกแบบเขานี่ ก็ทำให้เกิดความทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง แล้วมันไม่ใช่แค่เสียอารมณ์หรือว่าเสียสุขภาพจิตเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้ ควบคู่กับความสะดวกสบายในการใช้โทรศัพท์มือถือก็คือ มันมีผลต่อสมองคนเราด้วย <coughs> เราใช้โทรศัพท์มือถือกันมายี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็พบว่าเนี่ย มันมีผลต่อสมอง นะของคนใช้มากขึ้น โดยเฉพาะเด็กนะเด็กเล็กๆเนี่ย ในการที่ พ่อแม่ ที่มีลูกเล็กๆเนี่ย มีโทรศัพท์มือถือหรือว่ามี iPad เนี่ย มันดูมันจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพ่อแม่นะคือไม่ต้องเสียเวลา ดูแลลูก ลูกกระจองงองแงก็ ให้ดู การ์ตูน ทางโทรศัพท์มือถือทาง iPad หรือว่า ให้ดูการ์ตูนทางโทรทัศน์ทางวิดีโอ พ่อแม่สมัยใหม่สบายนะ ไม่ต้องเสียเวลาไปกับลูกมากขึ้น โดยเฉพาะลูกเล็กๆแต่เดี๋ยวนี้ก็พบว่าเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยนะเด็กทารกเนี่ย ถ้าใช้โทรศัพท์ มือถือหรือว่าดูหน้าจอ จะเป็นจอโทรทัศน์จอคอมพิวเตอร์ วันละเกินสองชั่วโมงนี่ มันจะมีผลเสียต่อสมองตามมานะ อย่างเขาติดตามนะเด็กอายุสิบแปดเดือนสองขวบเนี่ยที่ อยู่หน้าจอเกินวันละสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงขึ้นไปต่อวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจอโทรศัพท์จอ iPad จอโทรทัศน์จอคอมพิวเตอร์เนี่ย พออายุเก้าขวบเนี่ยปรากฏว่า มีปัญหาด้านการรับรู้การเรียนรู้ สมาธิสั้น นะ แล้วก็คุมอารมณ์ได้ลำบาก เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่สมอง พ่อแม่ที่คิดว่าให้เด็กเล็กๆเนี่ยหรือทารกเนี่ย ใช้โทรศัพท์มือถือดูวิดีโอ หรือเล่นเกมเนี่ย คิดว่าเนี่ยนอกจากตัวเองจะสะดวกสบายมีเวลามากขึ้นไม่ต้องไปดูแลลูกเท่าไหร่แล้ว แต่ยังคิดว่าเด็กจะฉลาด เด็กจะหัวไว ปรากฏว่า เอาเข้าจริงนะ เด็กเนี่ย ไอ คิว จะตกลง จะลดลง การเรียนรู้ก็แย่ลง นะพออายุเก้าขวบเนี่ยผ่านไปหลายปีเนี่ยจากสองขวบไปถึงเจ็ดขวบเนี่ยถึงเก้าขวบเนี่ย ผลเสียมันจะชัด เพราะนั้นเขาก็แนะนำว่าเนี่ยอย่าไปคำนึงถึงความสะดวกสบายมาก นะให้ลูก เล็กๆเนี่ยดูโทรศัพท์มือถือหรืออยู่หน้าดูหน้าจอเนี่ย แค่วันละชั่วโมงก็พอ เกินกว่านั้นก็แย่แล้วนะ เด็กไม่ได้ฉลาดขึ้นนะ เด็กไม่ได้หัวไวขึ้นนะ เด็ก ไอ คิว ลดลงการเรียนรู้ ลดลงการใคร่ครวญใช้เหตุใช้ผลแก้ปัญหา ลดลงนะ เพราะว่าสมาธิสั้นนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องว่า เราได้ความสะดวกสบายจากโทรศัพท์มือถือจากอุปกรณ์ เทคโนโลยีต่างๆมากมายนี่แต่ว่า เราไม่ได้ตระหนักเลยนะว่า มันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆนะได้อย่างก็เสียอย่างแล้วบางทีก็ไอ้สิ่งที่เสียนี่อาจจะมากกว่าสิ่งที่ได้มาก็ได้ เอาเราเตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังคอยตะพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเอปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ สุขังพลังตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด